ข้อที่ 26 ครับ ให้ O เนี่ยเป็นจุด 00 แล้วก็ A เป็นจุด 63 จุด P อยู่บนเส้นตรงก้อนนี้ โดยที่บอกว่า B ต้องมากกว่า 0 แล้วก็รูปสามเหลี่ยม OAP เนี่ย เป็น 60 ตารางหน่วยเสมอ ตัว keyword ที่สำคัญเขาใช้คำว่า เสมอครับ เสมอเลย คือตอนนี้เรารู้จุด O และก็จุด A ส่วนจุด P เนี่ยมันจะอยู่บนเส้นตรงตัวนี้ ไม่ว่า P มันจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามครับ บนเส้นตรง y เท่ากับ ax บวก b เนี่ย พื้นที่ถ้าเราลากจากจุด O ไปยังจุด P จากจุด P ไปยังจุด A เนี่ย มันจะเท่ากับ 60 เสมอครับ ดังนั้นขอวาดรูปคร่าวๆดูก่อน อันนี้คือจุด O 00 จุด A 63 แถวๆนี้แล้วกัน จุด A 63 ขอลากเส้นยาวๆผ่าน 2 จุดนี้ไป สมมุติปั๊บ ตรงนี้ 63 63 จุด A แล้วก็เนื่องจากว่าโจทย์กำหนดให้ B มากกว่า 0 ครับ เขาไม่ได้บอก A กูสมมติว่า A มากกว่า 0 ด้วย เดี๋ยวลองมาดูครับว่า ทำไมถึงสมมุติว่า A มากกว่า 0 ก็ y เท่ากับ ax บวก b ใช่ป่ะ เราไม่รู้ค่า a ไม่รู้ค่า b เราก็ต้องวาดกราฟครับ ตัดแกน x ถ้าตัดแกน x เนี่ย y เป็น 0 ได้มาแบบนี้ ลบ b เท่ากับ ax x ก็คือลบ b หาร a ตัด y เนี่ย x เป็น 0 y เท่ากับ b ก็เนื่องจากโจทย์บอกว่า b มากกว่า 0 ครับ b มากกว่า 0 a อาจจะน้อยกว่า 0 หรือ a มากกว่า 0 ก็ได้ อันนี้ไม่รู้ ตัดแกน y ตัดแกน x อ่ะ ลากไป สมมุติว่าประมาณลักษณะแบบนี้ คือเนื่องจากเขาไม่ได้บอกอะไรมาเลยครับ ทั้งของค่า a แล้วก็ค่า b ดังนั้นครับ เราสามารถที่จะกำหนดเส้นตรงครับ ก็คือเส้นตรง y เท่ากับ ax บวก b เนี่ย ลากให้มันขนานได้ ไม่มีปัญหาครับ เพื่อจะง่ายในการคำนวณ อันนี้ y คือ ax บวก b ถ้าเราลากให้ขนานแบบนี้เนี่ย คือเหตุผลที่เราสามารถที่จะลากเส้นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยให้มันขนานกับเส้นสีฟ้าอ่อนๆแบบนี้ได้เนี่ย ก็เพราะว่าโจทย์บอกว่ารูปสามเหลี่ยม OAP เนี่ย มีพื้นที่เป็น60ตารางหน่วยเสมอ นะ เราจะให้จุด P อยู่ตรงไหนก็ได้ เพื่อให้สะดวกในการคำนวณจุด P อยู่ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวครูขอขยับจุด A ลงมา ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวจะสมมุติว่าจุด P อยู่ตรงนี้ครับ จุด P อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ลากเส้นเชื่อม จะเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมที่โจทย์บอกเรา พื้นที่ตรงนี้ครับเป็น60ตารางหน่วย เสร็จแล้วถ้าเกิดครูลากเส้นแบบนี้มา ลากมาที่จุดตัดแกน y เพื่อจะได้ให้มันเกิดสี่เหลี่ยมด้านขนาน เราได้ครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าจุด P มันจะอยู่ตรงไหนก็ได้มันขยับได้หมด ส่วนจุดอื่นๆเราก็จะฟิกไว้เลยเพราะเรารู้ค่า นี่ เห็นไหม พื้นที่ตรงนี้เป็น60อันนี้ครูกำหนดให้เป็นจุด 4เราจะได้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ย ตัว AOP เนี่ย มันจะไปเท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยม เราลากให้ขนานกันนะ มันจะไปเท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยม APC เสมอ คราวนี้ตั้งชื่อว่าตรงนี้ชื่อ L1 อันนี้ L2 เดี๋ยวเราจะไปหาค่า A L1 ขนานกับ L2 L1 ขนานกับ L2 เราจะได้ว่าความชันเส้นที่1กับความชันเส้นที่2เนี่ยจะเท่ากัน ความชันเส้น1กับ2เท่ากัน ถ้าเรามีสมการเส้นตรงเขียนในรูปแบบนี้ y เท่ากับ mx บวก b อันนี้มันจะเป็นความชันก็จะเป็น m แล้วเราก็ไปดูที่ y เท่ากับ ax บวก b แสดงว่า m เนี่ยคือ a m คือ a โอเค m คือ a พอได้ m คือ a m1 หรือ m2 ครับเป็น a m2 ครับเป็น a m1 เราก็เอา y ลบ y ครับ ครูก็เอา3ลบ0หารด้วย x ลบ x 6ลบ0 3ส่วน6เท่ากับ a a ก็คือ1ส่วน2 a มากกว่า0แสดงว่าเกิดรูปแบบนี้ได้ครับนี่ไง คือพอเราทำออกมาแล้วปรากฏว่าได้ a ค่ามากได้ a มากกว่า0จริง ดังนั้นครับแสดงว่าสิ่งที่เรากำหนดไว้ตอนแรกถูกต้องแล้ว พอได้ a เป็น1ส่วน2เราก็จะไปหาพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานกัน คราวนี้พอเราได้ a แล้วครับเราก็จะไปหาอะไรครับไปหาพื้นที่ได้แล้ว เนื่องจากว่าจุด C ครับที่เขียนขึ้นมาเนี่ยเป็นจุดตัดแกน y ตัดแกน y เนี่ย x จะเป็น0เห็นไหมครับ จะตัดแกน y ที่0แล้วก็ b แบบนี้ เราก็รู้อีกแล้วครับว่า OA อะไรดีครับ OACP เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน เพราะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยเรามีคุณสมบัติครับคุณลบเส้นพวกนี้ออก เรามีคุณสมบัติว่าเส้นทแยงมุมเนี่ยมันจะแบ่งครึ่งรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากัน นี่ไงครับซีกนี้ก็จะเท่ากัน ซีกซ้ายสีเหลืองก็เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะหาค่า b ได้แล้วก็ พื้นที่สามเหลี่ยม AOC เศษ1ส่วน2คูณฐาน เพราะว่าสีฟ้ากับสีเหลืองพื้นที่เท่ากันคือ60เศษ1ส่วน2คูณฐานฐานก็คือจะเป็น OC คูณสูงก็จะเป็น สูงก็จะกลายเป็น ลากมาอย่างนี้ก็ได้ครับนี่สูง ตัวนี้จะเป็นสูง คูณ h 60 เท่ากับเศษ1ส่วน2 OC OC ก็คือยาว B แล้วก็สูงก็คือจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ครับสีม่วง ก็จะยาว 6 หน่วยค่าของ x 10 เท่ากับ b ส่วน2ได้ b เป็น 20 คำถามถามเอา a คูณกับ b a คือ1ส่วน2 b คือ 20 ตัดกันออกมาเหลือ 10 คือคำตอบครับ ข้อนี้ถือว่าออกได้ยาก เหตุผลไม่มีอะไรมากครับ คือ เนื่องจากว่าเขาไม่ได้กำหนดข้อมูลอะไรที่ชัดเจนมาให้ แต่เขาให้เงื่อนไขมา ซึ่งมันเป็นเงื่อนไขที่จำเป็นในการหาคำตอบของข้อนี้ด้วย ก็คือที่บอกว่า P เป็นจุดอยู่บนเส้นตรง แล้วก็สามเหลี่ยม OAP เนี่ย มันจะเป็นพื้นที่จะมีพื้นที่ 60 ตารางหน่วยเสมอ ไอ้ตัวนี้แหละครับที่เป็น keyword สำคัญ ไปดูกันต่อข้อต่อไป